คลิปนี้นะครับก็จะมา แจ้งให้ทราบว่าตอนนี้อ่า MumbleX นะครับที่เป็นเวอร์ชันของทางทีมผมทำเนี่ยกับเจ้า Hytera P ห้าสิบ P ห้าสิบ Pro เนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วบนเวอร์ชัน MumbleX สามจุดเจ็ดจุดศูนย์ นะครับฟังก์ชันการใช้งานของเจ้า MumbleX สามจุดเจ็ดจุดศูนย์ ของผมก็สามารถใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับนี่นะฮะเลื่อนจอได้นะครับเลื่อนไปกดทุกอย่างสิ่งได้เลยนะครับนี่ สามารถเข้าไปดูการตั้งค่า ใช้ hover นะครับตรงเนี้ยเราเรียกว่า hover นะครับหรือใน Android เมื่อก่อนจะเรียกว่า Air Mouse เนาะแต่จริงๆในปัจจุบันมันเรียกว่า hover นะครับสามารถที่จะเลื่อนไปกดฟังก์ชันอันไหนก็ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมเลื่อนได้เลยนะครับไปถึงจุดที่ทุกคนต้องถามแน่นอนครับว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับนี่เข้าไปนะครับนี่ อ่าผมสามารถเลื่อนได้ตอนนี้ผมมีทั้งหมดสามเซิร์ฟเวอร์นะครับสามารถเลื่อนได้เลยนะครับอ่ะเซิร์ฟเวอร์แรกน้องนัทนะครับ อ่านี่นะครับเข้ามาใช้งานได้นะครับ กดคีย์ได้ปกติเลยนะครับน้องนัทไม่อยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคไป ไปเซิร์ฟเวอร์ที่สองซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ของผมเองครับ นี่ เห็นไหมครับเข้ามาแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับสามารถเลื่อนเปลี่ยนช่องได้ด้วยนะครับนี่กดค้างกดเข้าร่วมนี่ย้ายช่องเรียบร้อยนะครับ เลื่อนไปกดค้าง เข้าร่วม นะครับเรียบร้อยนะครับนี่ กดคีย์ได้เหมือนเดิมนะครับ อ่า back ไปนะครับ คราวนี้ลองไปฟังเสียงกันบ้างนะครับ ทดสอบครับทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านัดจุไหมครับนัด
ครับผมชัดเจนครับ
โอเค อ่า MumbleX เวอร์ชัน สามจุดเจ็ดจุดศูนย์ ครับสำหรับ พี ห้าสิบ พี ห้าสิบ Pro เรียบร้อยแล้ว
รับทราบครับ
โอเคมาดูบนมือถือกันชัดๆดีกว่านะครับ MumbleX ในเวอร์ชัน สามจุดเจ็ดจุดศูนย์ ของผมในวันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าหุ่นกระป๋องใส่แว่นเท่ๆแบบนี้เลยกดเข้าไปนะครับจะเจอข้อความต้อนรับคือยินดีต้อนรับสู่ MumbleX แบบนี้กดสร้างได้เลยนะครับเราไปดูกันที่ About กันหน่อยดีกว่านะครับอยู่ที่ตั้งค่าแล้วก็ About จะเจอ Copyright แบบนี้เลยนะครับ Copyright ปี สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นะครับ Winchester Developer Team สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า Radio Network TH แล้วก็อีเมลนะครับก็ตามนี้แล้วกันนะครับฝากไปด้วยนะครับกับ MumbleX ในเวอร์ชัน สามจุดเจ็ดจุดศูนย์ Team X นั่นเอง